วานได้สมาชิกมาสองตัว นะได้วันวันเด็กได้เด็กๆมาสองเมื่อวาน ได้เด็กหญิงกับเด็กชายมาสองครับมาได้มาความอบอุ่นในสวน ในสวนไผ่ของเราในสวน เกษตร นะครับใน สวนเกษตร ปัจจัยสี่ของเราได้มาแล้วสมาชิกสองได้เฝ้าบ้านสวนเวลาเราไปไหนก็ได้อบอุ่นกลางค่ำกลางคืนนะครับ เนี่ยเป็นสัตว์ที่ก็เรียกว่าสัตว์ที่ซื่อสัตย์นะครับ เนี่ยเราจะเลี้ยงไว้สองตัวเลยตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ไว้ชื่อว่า ไอ้กิมซุง
Wow.
ตัวเมียให้ชื่อ น้องจางมน นะครับ ให้เอาไม้ไผ่มาเป็นชื่อเลย นะครับในสวนของเรานี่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 นะ มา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 ไอ้ยะน่ารักจริงๆนะ น่ารักเหลือเกิน นะไม่ร้องแล้วนะเออคุณแล้ววันนี้คุณแล้ว นี่เล่นกันสบายสบาย นะภายในสวนเราจะได้มีสมาชิก เพิ่มขึ้นสองเลยครับโอเคนี้นะครับ